ดูดวงรายวันวันเกิดทั้ง แปด วันประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน สองห้าหกหก ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้คุณจะสามารถติดต่อการงานใดๆ ก็จะประสบความสำเร็จและได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมค่ะ คุณจะโชคดีได้เงินได้ทอง ดูดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ วันนี้คุณจะทำการงานสิ่งใดคุณจะพยายามทำให้เสร็จให้สิ้น หรือมีการทำต่อเนื่องแบบไม่หยุดได้พัก และมีความเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่น การงานก็จะสำเร็จและราบรื่นดีค่ะ ดวงท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้คุณจะทำอะไรตามใจตัวเอง และทำเพื่อตัวเอง และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัว คุณอาจจะมีเรื่องที่หนักอกหนักใจอะไรอยู่บ้าง ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้คุณจะมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะมากเลย รวมถึงเรื่องการวางแผนต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแผนได้ เรื่องใดที่คุณคิดว่ามันพลาดไปแล้ว หรือไม่มีโอกาสได้แก้ไขมันจะกลับมาให้คุณได้แก้ไขอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงวันนี้คุณจะมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่าหรือคนรักเก่าๆด้วยเช่นกัน หรือท่านใดที่มีเงินที่ค้างรับอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนั้นๆด้วยค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดวันพฤหัส วันนี้การงานคุณเยอะมากและมีเรื่องที่ต้องแก้ไขต้องจัดการ ต้องใช้ความคิดละเอียดรอบคอบมากๆเลยนะคะ หรือบางท่านก็มีเรื่องที่ต้องจุกจิกกวนใจ หรือบางท่านก็ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายหรือความถูกต้องต่างๆ ดูดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จดีมากเลยค่ะ ถึงแม้จะมีเรื่องที่คุณต้องแก้ไขบ้างแต่มันก็จะราบรื่นและสำเร็จดี หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางก็จะราบรื่นดีค่ะ หรือบางท่านก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องรถ ดูดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้การงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากและจะเป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ทุกประการ และคุณจะมีความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวจริงจังมากๆ ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องการเงินการทองก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าที่คุณแผนเอาไว้ ส่วนเรื่องของความรักก็มีอะไรก็เข้าใจซึ่งกันและกันดีค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้คุณจะสามารถจัดสรรเรื่องต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารของคุณ รวมถึงเรื่องงานต่างๆ ภารกิจต่างๆ ก็จะสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณแผนเอาไว้ แต่คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย เพราะว่าต้องใช้ความพยายามและอดทนสูงพอสมควร